จิ้มถุงเลย
แก้วหนึ่งนะคะ แก้วละยี่สิบจ้า
เอาสองแก้ว เนี่ยอ่าผสมมีผสมไหม
ไม่มีจ้า
โลครึ่งจ้า ข้าววินหอยจ้อ
ค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะแม่ ร้อนๆเลยค่ะ เอาวันนี้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็จะเต็มแล้วค่ะ
หมูไหมจ้าหมูได้ใหม่เลยจ้า หวานหอมกรอบอร่อยนะจ๊ะ
เปี๊ยะกล่องใหญ่แปดสิบจ้ะสองกล่องร้อยห้าสิบค่ะ
หมูสดจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า ของหมูสดมะพร้าวอ่อนใบเตยจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ รถจะออกแล้วเฮ้ย กล่องละสี่สิบจ้ะแม่ กล่องละสี่สิบพี่กล่องนี่จ้า ของหมูสดมะพร้าวอ่อนใบเตยจ้ะแม่ กล่องจ้า
สี่สิบบาทจ้า ขอบคุณมากครับ
กล่องเอากล่องนึงนะคะแป๊บนึงจ้ะ พี่ผู้ชาย
ร้อยครับ หกสิบขอบคุณมากครับ ของมันสดมะพร้าวอ่อนใบเตยจ้า
เอาหมูสดจ้ะแม่กล่องละสี่สิบจ้า เอาหมูสดมะพร้าวอ่อนใบเตยจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
หมดไหมจ้าสามห้าจะสามห่อร้อย
รับไหมแม่สี่สิบบาทจ้าใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
ไปไหน ครับพี่
พี่โอ๋เอาไปหนูเทอย่างเดียวเลยเดี๋ยวหนูหาไม่ได้ด้วยแหละหนูเอาไอ้นั่นตีแป้งแข็ง ของหมูสดจ้ะแม่
สีเดียว
สีเดียวใบเตยจ้ะ
อร่อยแล้วจ้ะเดี๋ยวทำแค่